กันตรงกลางเดี๋ยวเข้ามาอีก เออเนี่ยตรงกลางอยู่ตรงนี้ตรงกลางอ่ะ เอาเริ่ม ไปเลยเร็ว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 อย่าช้าครับอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าเร็ว
ไอ้ตัว
เร็วเร็วเร็วกันที่เร็ว เร็ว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  โอเคครับกลับตำแหน่งกลับตำแหน่งกลับตำแหน่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ว กลับตำแหน่งครับเหมือนเรากลับตำแหน่งเออเวลาเสียบอลเขาจะบุกแล้วกลับตำแหน่งตัวเองให้เร็ว อ้าวเติ้ลเร็ว
ไปขึ้นไป
อ่าถ้าผิดปั๊บผมเป่านกหวีด กระโดดกลับอยู่ทันทีนะเอาเร็วเล่นเล่นครับเล่นเล่นเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่ อ่า กระโดดเข่าที่หกสามครั้งครับทั้งหมดเลยเอ๊บประตูไม่ต้องประตูไม่ต้อง เอาพี่นัทเก็บบอลเร็วเอากลับตำแหน่ง กลับตำแหน่งเร็วเร็ว เร็วครับเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ตัวไอ้ไอ้
ชุดสองพร้อมนะชุดสอง ทุกตำแหน่งต้องเคลื่อนที่นะลูกฟุตบอลไม่ใช่ว่าเรายืนดูเพื่อนเข้าใจไหมพี่ห้ำเข้าใจบ่บอลอยู่ไหนเราเคลื่อนที่ตามแต่ว่าเคลื่อนที่ในพื้นที่ตำแหน่งเรา อ่าเริ่มครับ
พอพอใส่ตัว
เคลื่อนที่ถูกเคลื่อนที่ถูกเร็วเคลื่อนที่ถูก ให้ขยับมาหาบอลเร็วพลิกเร็วให้เร็วให้เร็วให้ใครให้เร็วพลิกเร็วทำให้เร็ว ช่วยกันเล่นเร็วเร็วเร็ว อ่าเข้าเข้ากลับตำแหน่งเร็วเร็วเร็วกลับตำแหน่งวิ่งกลับตำแหน่งครับวิ่งกลับตำแหน่ง เออกลับตำแหน่งให้เร็วกลับตำแหน่งให้เร็ว โอ้ยตายแล้วไป เอาเคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่ เติ้ลเคลื่อนที่เร็ว เติ้ลวางวางเร็วเลือกเลือก ไอ้โอเคครับเร็วเร็วพี่เพชรเร็วตัดสินใจเร็วตัดสินใจเร็วตัดสินใจเร็ว อ่าลูกชนเสาเดี๋ยวไม่ออกอ่าโอเคครับกระโดดเข่าที่อกสามทีทั้งหมดเลยเร็ว บอลไม่มีคู่ต่อสู้ เออนิ่งๆนิ่งๆบอลไม่มีคู่ต่อสู้ หายลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเร็วเร็วกลับตำแหน่ง
ต้องติงเนาะ
กลับตำแหน่งกลับตำแหน่ง พีเติ้ลเร็วขยับพีเติ้ล ไอ้ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อ่ากระโดดเข่าที่อกห้าครั้งครับ นะครับ โอเคชุดที่สองไปครับเปลี่ยนเลย ไปไปเร็ว อันนี้เออชุดหนึ่งชุดหนึ่งไปกินน้ำครับไปจิบน้ำไปเร็ว จิบน้ำ ชุดหนึ่งไปจิบน้ำ อันนี้ไม่มีคู่ต่อสู้นะเดี๋ยวจิบน้ำเสร็จอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวอีกเซตหนึ่งโอเคไหม
คู่คู่
เอาเริ่ม เริ่มครับดูประตูดูประตูเคลื่อนที่
อะไรไม่ยิงเหรอวะ แม่งยิง
เคลื่อนที่
ไปก็เป็นเนี่ย
สายยิงเพื่อนไป
เออไป ขยับเข้าไปเชื่อม
มึงอยากไปขันปัญญาบอมึงต้องเรียนเป็นระบบ
เออเข้าไปถูกต้อง
ฝ่ามือคาร์บอย
เร็วเร็ว
แจ็คเป็นคาร์บอย
กูบอยละ
อ่ากระโดดคำที่หกสามครั้ง
มึงยิงพวกเขาเพื่อนวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ฟุตบอลมันอยู่ไกล
อ๋อกูต่อเลย
ต่อแล้วต่อแล้ว
ใช่ไหม เอาเข้ากรอบ
เฮ้ย
ไปแล้ว
มาทำไม
เอาเลย
มึงนี่หัวปออะไรยกกระติกมานะ
ยิงไม่ได้ไม่ใช่บอลเช่ บอลไม่มีประตูทำไมยิงเข้า
หัวเช่
เออไม่ใช่บอลเช่ไอ้พี่ฟุก
ข้างเบิร์ดเรากินแมงบ่ เฮ้ย
กูครับอันนะว่าคำหยาบครับ
ใช่ไหม อ่าวิดพื้นก่อนเลยสิบที อ่ะเริ่มเร็วเร็ว อย่าซ้ำที่เดิมนะอย่าซ้ำที่เดิมนะโอเคเล่น
พี่
พร้อมครับพร้อมเคลื่อนที่เคลื่อนที่
อ่ะผมบอกอีกแล้วครับ
ผมก็ไปแล้วครับ
เคลื่อนที่เคลื่อนที่ เคลื่อนที่เคลื่อนที่เร็วปัตเตอร์
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไตเติ้ล อ่าเร็วกระโดดเขาที่หกสามครั้ง
หก เจ็ด แปด
โอ้ครับ
เก้า
อันนั้นบอกอีกแล้วครับ
อ่าเร็วเออบอลคืนอ้าวไม่มีคู่ต่อสู้
โดนเฟ่เลย
นานนานนาน เอาเริ่มเร็วเร็ว
เห็นเพลงนี้
บอลอยู่ไหนไตเติ้ล
ลูกกี้ห้ามเว้ย
เร็วให้ถูก
คิดลิ้นเซน
ห้ามเร็ววิ่งเข้าหาบอลดิห้ามเร็วเร็วทำให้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 เร็ว
แลน แลน
ทำให้เร็ว เลือกเลือก เร็วเร็ว
โอ้
เร็ว เร็วตำแหน่งครับตำแหน่งจัดตำแหน่งจัดตำแหน่งจัดตำแหน่ง ได้หมดได้หมดขอแค่เข้าได้หมด
ใช่ไหมครับ
อีดิน
เอาเริ่มครับเริ่มขยับประตูไปไหนแล้วขยับพี่ห้าม ขยับ เออขยับ ดีดีเร็วเล่นครับเล่น เล่นเล่นเล่นขยับมาออโต้ขยับมา
ฉันเป็นยอร่า
ถูกต้องจบ ดีมาก จัดตำแหน่งจัดตำแหน่ง เห็นไหมกองหน้า คุณอยู่นอกกรอบคุณยิงยากใช่ไหมมันไกลใช่ไหมทำยังไงมันถึงจะยิงง่าย
เข้าไปในกล่องครับ
ถูกต้องเข้าไปในกรอบคุณสับเลยถูกไหม
ครับ
ถ้ามันอยู่ไกลก็พาเข้าไปในกรอบหนีเข้าไปพื้นที่ ขยับเร็ว เร็ว ขยายออกขยายออกพี่ห้ามขยายออกเออขยับไปรับบอลขยับไปรับบอลเออเล่นยังไงก็ได้แล้วแต่เลือกเลยจะเล่นช้อยไหนจะเล่นช้อยไหน
ไปซ้าย
เย้เออได้ได้
แอปเรีย
เอาโอเคครับไปกินน้ำมาชุดที่สามเข้าไป
แผนใจดีแผนใจ อ้ามีคนตก
ไอ้ชุดแรกชุดแรกเข้าไปเล่นช่วยน้องหน่อยตำแหน่งไหนขาดเข้าไปเลยเดี๋ยวชุดแรกเข้าไปทำไมยิงไม่เข้าเร็ว อ่ากลับตำแหน่งครับกลับตำแหน่ง อ่าใครพี่ ใครแทนพี่ออโต้เร็วไปวิ่ง
โตแทนโต
แทนพี่พัตเตอร์ เล่นยังในกลางดิ กลาง เล่นนาได้ปะ เออไปเล่นนาเลยลุย
ไม่
นี่เล่นขวา จะเล่นไหนขวาเล่นได้ไหมหรือจะเล่น เออทางซ้ายโอเคเล่นซ้ายซ้ายได้ป่ะท่าน
อืมจริงเหรอ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เลยไอพี่
น้ำหอม
พี่ออโต้มาเล่นหน้าดีกว่าพี่ออโต้มีความเร็วอ่า โอเคไปเล่นกลาง
ผม
โอเคไหม อ่าพี่ออโต้เล่นหน้าได้ อ่าครับเคลื่อนที่ครับ ไอ้บอลสองเลยพี่บูบอลสอง บอลสองให้ใคร อ่าเร็ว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 เคลื่อนที่ครับพี่ไตเติ้ล
เตอร์บอลหนึ่ง
เคลื่อนที่ตามบอล
เตอร์เตอร์บอลหนึ่งบอลหนึ่ง
อ่าเร็ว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 
บอล
กลับตำแหน่งครับให้ของหน้าเขาเก็บเองยิงให้เขาเก็บเอง
แล้ว กองกลางเร็วบอลสอง
ยังไม่บอกเขา
บอลสองมัน
โอเคเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวจะลงไปอีกรอบหนึ่งนะทีลงไปอีกรอบหนึ่งจะไม่บอกบอลคุณครูจะไม่บอกบอลให้เราเลือกเล่นกันเองบอลหนึ่งบอลสองตำแหน่งไหนคุณเล่นเอาเองเล่นตำแหน่งเลือกตำแหน่งเอาเองเข้าใจไหมครับแล้วก็ให้เคลื่อนที่ขึ้นมาคุณครูจะไม่บอกนะว่าบอลหนึ่งหรือบอลสองให้คุณเลือกเองผมจะบอกเป่านกหวีดแค่สัญญาณปิดให้ประตูก็เคลื่อน แล้วคุณก็เล่นเอาเองโอเค อ่ะอีกลูกหนึ่งครับอ่าเร็วเคลื่อนที่
บริยินเสียง
พี่ห้ามครับยืนเท้าเตียวทำไมพี่ห้ามบอลอยู่ไหนเออเห็นไหมสมาธิถูกต้อง ให้ ดีมากอีกให้เย่อีก
พอมัน
เลี้ยงหากรอบยิง อ่าปากยิงยิงพี่บอลโอ้โห เอาเร็วเก็บบอลเองเก็บบอลเองใครยิงก่อนเก็บเอง อ่ะกลับตำแหน่งกลับตำแหน่งโอเคครับ อ่าทีไปเปลี่ยนน้องชุดแรกไปเปลี่ยนน้องครับไปลุกชุดแรกไป ชุดแรกไปอ่าเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 อ่าเปลี่ยนตามตำแหน่งเลยลูกชุดแรกเปลี่ยนน้อง เดี๋ยวจะลงอีกรอบหนึ่งทีนี้จะไม่บอกนะให้เล่นกันเองเห็นไหมครับให้เซตบอลเล่นกันเอง ต้องบอลหนึ่ง ดีครับ
แล้วครับ
เออโอเคเอาเร็ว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  เอากลับตำแหน่งครับเร็วเร็วเร็ว โอเคโอเคอันนี้เกมรุกอยู่นะ เกมรับ เดี๋ยวจะสอนอีกทีนึงวันนี้เอาเกมรุกก่อน เล่นเกมรุกอย่างเดียวตอนนี้เกมรับเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้พี่กันเกมลุกเลย
เออเล่นเกมรุกอย่างเดียว
ไม่ หลังจิ๋วรถจิ๋ว
เอาลุดจากไหนหลังมันไม่จะคนน่ะ เออไม่ยังกี่ลุด
มีหาครับ
เอาเอ๊บเคลื่อนที่ครับบอลตั้งเต้นบอลตั้ง
ก็แลนลง
ให้เลยบอลหนึ่งบอลหนึ่ง เย่บอลสองดิบอลสองดิบอลสองบอลสอง โอเคตามตามถูกต้องครับอ่าเร็ว กลับตำแหน่งพี่ห้ามเอาโดนห้าทีก่อนยืนดูอะไร เออเขาไปหอดใส่แล้ววะนะ เร็วอย่ามือบอลบอกว่าไงบอลเคลื่อนที่มาอยู่ตรงไหนเราก็เคลื่อนที่ตามฟุตบอลมาเรื่อยๆเข้าใจไหมครับ
คือ
อ่าเคลื่อนครับเคลื่อน เคลื่อนเร็วเคลื่อนเร็ว
ชี้เส้นชี้เส้น
อ่าหยุดก่อนบอลอยู่ฝั่งนี้ ไตเติ้ล ขยับเข้ามาลูก เออขยับเข้ามาเอออย่าไปยืนอยู่คนเดียวลูก